พูดถึงเรื่องของสวนยางแล้วก็ไปติดตามเรื่องของความคืบหน้าม็อบสวนยางกันบ้างนะครับเพราะว่าวันนี้ยังมีการปิดถนนอยู่หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการปะทะกันแล้วก็การเข้าไปสลายการชุมนุมนะครับในช่วงเช้าวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงนำรถที่ถูกเผาวานนี้
ค่ะ
มาปิดตรงบริเวณของจุดเดิมนะครับยังไม่ได้เปิดถนนนะครับใครที่จะใช้เส้นทางนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงด้วยในขณะเดียวกันวันนี้มีความพยายามความเจรจาของทางรัฐบาลที่จะส่งตัวแทนเข้าไปเจรจาใหม่นะครับเพื่อที่จะพูดคุยกันครับโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็พร้อมนะครับบอกว่าที่จะเข้าไปพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งในวันนี้
ค่ะ
ครับ
ขณะที่ทางด้านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ก็ได้มีการสรุปเหตุปะทะกันค่ะ
ครับ
ระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมชาวสวนยางพารา บริเวณแยกควนหนองหงส์นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็ได้มีการพบภาพที่ปรากฏในโซเชียลมีเดียนะคะ กรณีชายแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะ แล้วก็บอกว่าเอ่อเจ้าหน้าที่บอกนะคะว่าไม่ยืนยันว่าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างแน่นอน แต่ว่าเป็นชายที่สวมเสื้อลายสก๊อต แล้วก็มีการนำชุดของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสวมใส่ค่ะ อันนี้ก็มีการยืนยันสาเหตุที่แน่ชัดแล้วนะคะว่าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
ทางด้านเอ่อรองผบชนค่ะ ภาคแปดเองก็ได้บอกว่าได้มีการเรียกประชุมด่วน เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเจ้าหน้าที่ตำรวจปะทะกับม็อบสวนยางพารานะคะ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ แล้วก็มีการเน้นมาตรการในการเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นหลัก เพื่อป้องกันเหตุปะทะกันนะคะ แล้วก็ขณะนี้เองก็ยังคงมีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษาพื้นที่ต่อไปค่ะ
แล้วก็สำหรับอารมณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้ก็ต้องถือว่าหลังจากที่มีการปะทะกันวันนี้ก็ยังอยู่ในอารมณ์ที่เรียกได้ว่านะครับยังอยู่ในอารมณ์ที่ก็ถือว่ายังโกรธแค้นกับทางเจ้าหน้าที่ที่เหมือนว่าไปชุมนุมกันเพื่อเรียกร้องเรื่องของราคายางแต่ว่าสิ่งที่ทางการทำก็คือหลายๆคนบอกว่าอาจจะดูรุนแรงเกินกว่าเหตุนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับมีความพยายามที่จะประสานนะครับสำหรับคนกลางเพื่อที่จะไปพูดคุยกับม็อบสวนยางเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณวิโรจน์
ค่ะ
จิวะรังสรรค์ครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เห็นบอกว่าจะส่งคนกลางเข้าไปประสานพูดคุย
ครับ
ดำเนินการแล้วหรือยังครับ
ก็มีการพูดคุยมาโดยตลอดนะส่งคนเข้าไปพูดคุยตั้งแต่เมื่อคืนวันเสาร์แล้ว แล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันวันอาทิตย์ด้วยการเช้าวันจันทร์เนี่ยกลางวันวันจันทร์เนี่ย
ครับ
เราก็รอให้สถานการณ์นิ่งก่อน
ครับ
ก็จะไปเจรจา เพื่อให้การชุมนุมเนี่ยดำเนินไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะฮะอยู่ในกรอบกติกาของกฎหมาย
ฮะ
นะฮะอันนี้ก็คือการที่ขอร้องผ่านสื่อไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ฮะ ครับ เมื่อคืนมีการประกาศห้ามเข้าพื้นที่การชุมนุมด้วย แต่ว่าดูเหมือนว่าไม่ได้รับการตอบรับ
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ชาวบ้านก็ยังเข้าไปอยู่ตรงบริเวณนั้นเหมือนเดิม จนถึงช่วงเช้าวันนี้ก็ยังมีการนำรถที่ถูกเผามาปิดถนนเหมือนเดิม
ครับก็คือว่าปรับเปลี่ยนว่าพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเป็นพรบที่เจตนาที่จะปกป้องอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับสาธารณะหรือพี่น้องประชาชน
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้วิเคราะห์แล้วว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสาธารณภัยก็คือมีการก่อความวุ่นวายไม่สงบเกิดขึ้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องประกาศเตือนห้ามไม่ให้ประชาชน
ครับ
ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปเพราะอาจนำมาซึ่งอันตรายกับพี่น้องประชาชนได้เช่นเดียวกับกรณีเกิดสึนามิหรือดินโคลนถล่มเนี่ยเราก็จะห้ามไม่ให้ประชาชนเข้าไปในนั้นเพราะอาจจะกระทบต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่หรือได้รับภัยจากธรรมชาติซึ่งภัยจากการกระทำมนุษย์ก็เป็นสาธารณภัยเช่นเดียวกัน
ฮะ ครับ
นะฮะจึงได้มีบทบัญญัติห้ามคนที่เข้าไปอยู่ในแล้วเนี่ยในในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็สามารถที่อยู่ได้ถ้าหากมีถิ่นภูมิลำเนาอยู่ในบริเวณนั้นนะฮะแต่ถ้าไปประกอบการไม่สงบก่อความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกเนี่ยนอกเหนือจากเป็นความผิดทางอาญาแล้วเนี่ยก็จะต้องเป็นความผิดตามพรบป้องกันฉบับนี้ด้วยก็จะเป็นสองกระทงด้วยกัน
อืม ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าครับ เห็นบอกว่ากลุ่มที่ออกมาชุมนุมรุ่นใหม่ๆนี่ไม่มีแกนนำ แล้วทีนี้เราจะประสานหรือว่าจะพูดคุยกับใครครับ เพื่อที่จะให้เขายุติการชุมนุม
คือไม่รู้จะคุยอะไรฮะคุยอย่างเดียวก็คือขอให้อยู่ในความสงบยึดหลักกติกาของกฎหมายเพราะเงื่อนไขที่เขาเสนอมาเอ่อนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ผูกปมไม่แน่น
ฮะ ครับ
ไม่ทราบว่าใครเป็นคนผูกไว้แน่นเหลือเกินที่จะแก้ออกได้เพราะเรื่องกรรมการกนยมติครมในการแก้ไขปัญหาราคายางเนี่ย
ครับ อืม
สมาคมชาวสวนยางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกหรือแม้แต่สมาคมชาวสวนยางนครศรีธรรมราชสภาเกษตรกรนครศรีธรรมราชได้ยอมรับมติครม.ไปแล้ว
ครับ
นะฮะ
ครับ
นี่คือมติที่ สมาคมชาวสวนยางแล้วก็องค์กรที่ถูกต้องตามกฎหมายได้ยอมรับมติไปแล้วและการที่กลุ่มกลุ่มเกษตรกรชาวควนหนองหงส์เนี่ย
ครับ
นะซึ่งซึ่งเราเรียกว่าชาวควนหนองหงส์หรือใกล้เคียงเนี่ยได้มาเสนอให้มีการทบทวนมติแล้วก็ให้ไปใช้การแทรกแซงราคาอีกในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ขัดกับมติครม.แล้วก็สิ่งที่
ฮะ
ได้มีการลง ได้มีการทำลงนามร่วมกันที่วัดพระมหาธาตุไปแล้วครับ
ค่ะ
ครับ ท่านผู้ว่าครับ หลายๆคนมองไม่ออกนะครับว่าจุดจบจะเป็นยังไง ท่านผู้ว่ามองแล้วว่าเรื่องนี้นี่ถ้ามันจะจบนี่มันควรจะต้องแก้ปัญหากันยังไงครับ
ผมผมคิดว่าจุดจบน่าจะอยู่ที่ความสำนึกจิตสำนึกของคนนครเองที่จะเข้าสู่โหมดของงานพระบรมธาตุสู่มรดกโลกแล้วก็ในงานของประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบซึ่งอีกไม่กี่วันจะถึงแล้วผมคิดว่าจุดจบเนี่ยมันอยู่ในสำนึกว่าเราต้องการให้งานบุญประเพณีที่บรรพบุรุษได้รักษามาต่อเนื่องยาวนานเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วก็ทำความสุขให้กับพี่น้องประชาชนรวมทั้งชาวพุทธทั่วประเทศที่ต้องการเฉลิมฉลองกับพระบรมธาตุเราหรือไม่
อืม ครับ ครับ ครับ
อันนี้ต่างหากที่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ต้องการ
ครับ
นอกจากนี้แล้วเอ่อเงินที่รัฐบาลจะชดเชยให้กับเกษตรกรในอัตราไร่ละ
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ หกหมื่นสามพัน บาทเนี่ยไม่เกิน หกหมื่นสามพัน บาทเนี่ยก็ผมคิดว่าเป็นความสุขของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางส่วนใหญ่ น่าจะเป็นจุดจบที่สวยแล้ว
ครับ ครับ ดูเหมือนว่าความรุนแรงจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวานนี้มีการถึงขั้นเผารถตำรวจ เผารถต้องขังต่างๆมีข่าวลือในโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงเรื่องของ
ใช่
จวนผู้ว่าครับ เพราะว่าในอดีตเคยมีกลุ่มของนครศรีธรรมราชก็อาจจะเคยมีการเผา พูดง่ายๆขออภัยนะครับว่าเผาจวนผู้ว่าของท่านผู้ว่าเองตอนนี้มีความกังวลหรือว่ามีการเตรียมความพร้อมกังวลกับเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าครับ
ใช่ ครับ ในส่วนของผมเองเนี่ยยึดหลักความดีการทำความดีแล้วก็มีเมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่นตามพระราชดำรัสเสมอมาผมยึดหลักความสามัคคีโดยมาตลอดผมคิดว่าความดีที่ผมทำให้กับนครเนี่ยคนนครเองน่าน่าจะ
ครับ ครับ
น่าจะมองเห็นบ้างสองปีที่ผ่านมาผมได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจสติปัญญาสร้างสรรค์ผลงานออกมานะฮะโดยตลอด
ครับ
และการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ผมก็ยึดหลักเมตตาธรรมยึดหลักคำสอนพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมก็หวังว่ากลุ่มผู้สนับสนุนกลุ่มผู้กำหนดนโยบายกลุ่มผู้ก่อการเองเนี่ยจะได้เข้าใจในตัวกับผมแม้แต่ว่าผมจะโดนขู่มากมายว่าจะระเบิดผมจะยิงผมจะเชือดคอผมจะเสียบหัว
ครับ
ค่ะ
ผมประจานเนี่ยผมเองก็ยังคิดว่าผมเนี่ยทำเพื่อนครศรีธรรมราชและความดีที่ผมได้มีไว้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ผมเองเนี่ยได้ขอพรองค์พระบรมธาตุนครศรีธรรมราชให้บ้านเมืองกลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
ครับ ครับ เอาละครับ ช่วงนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
คุณวิโรจน์ จิวะรังสรรค์นะครับ
ก็ยืนยันนะคะที่อยากที่จะให้ม็อบสวนยางตอนนี้เนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติหันมาเจรจากันด้วยสันติวิธีนะคะ
ครับ